สื่อญี่ปุ่นมองข้าวไทยเป็นโอกาสในการขยายช่องทางการขายในญี่ปุ่นที่กำลังขาดแคลนข้าว สื่อต่างๆหลายสื่อนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลองข้าวไทยดูนะครับ อย่างเช่นข้าวหอมมะลิ ซึ่งคุณภาพเนี่ยนะครับสูงที่สุดในตลาดของไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทุกร้านค้าทุกซุปเปอร์ในญี่ปุ่นเนี่ยข้าวสารของญี่ปุ่นเนี่ยแทบไม่มีขายเลยนะครับ ถ้ามีเนี่ยก็น้อยมาก ซึ่งตอนนี้นะครับทางญี่ปุ่นเนี่ยกำลังประสบปัญหาขาดแคลนข้าวนะครับ เป็นผลมาจากภัยแล้งเมื่อปีก่อนนะครับทำให้ผลผลิตเนี่ยสวนทางกับความต้องการนะครับที่สูงขึ้น สื่อในญี่ปุ่นนะครับรายงานว่าปัญหาภัยแล้งเมื่อปีที่แล้วทำให้สต็อกข้าวของญี่ปุ่นเนี่ยลดลงต่ำสุดในรอบศตวรรษเลยนะครับ ขณะที่ความต้องการภายในประเทศเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ก็สร้างความกังวลนะครับให้กับผู้บริโภคที่ต้องแบกรับภาระซื้อข้าวในราคาที่แพงขึ้นนะครับ ซึ่งเจ้าของร้านขายข้าวสารแห่งหนึ่งนะครับในกรุงโตเกียวเนี่ยบอกว่า ไม่เคยเจอสถานการณ์สต็อกข้าวที่เหลือน้อยแบบนี้มาก่อนนะครับ โดยที่ร้านของเขาเนี่ยนะครับมีข้าวอยู่ในสต็อกไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะครับ เราลองมาฟังคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นดูนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง หลังจากที่สื่อญี่ปุ่นนะครับตีข่าวถึงข้าวไทยนะครับ ก่อนอื่น ขอให้รัฐบาลต้องรับผิดชอบในการปฏิบัติต่อเกษตรกรอย่างโหดร้ายเช่นนี้ ซึ่งชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า ในเดือนกันยายนข้าวญี่ปุ่นจะแจกจ่ายไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตและกองรวมกันบนชั้นวาง ก่อนหน้านั้น ขนมปัง อุด้ง โซบะ และพาสต้าก็ใช้ได้ อย่าทำให้มันยาก ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับ มาตอบกลับว่าข้าวในประเทศซึ่งมีคุณภาพต่ำมีราคาแพงขึ้น บริษัทการค้าขนาดใหญ่และอุตสาหกรรมร้านอาหารต่างๆกำลังสร้างเรื่องราวบางอย่างอยู่หรือเปล่า ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ มากล่าวว่า ข้าวนำเข้าและข้าวใหม่เริ่มมีจำหน่ายแล้ว และองค์กรควรทำอย่างไร หากซ่อนข้าวปีที่แล้วไว้จำนวนมาก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ มากล่าวว่าหลายสิบปีก่อนเนื่องจากการขาดแคลนข้าว ข้าวไทยจึงนำมาถูกทดแทน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ มากล่าวต่อไปว่าฉันได้ยินมาว่าข้าวเมล็ดยาวเช่นข้าวไทยนั้นแตกต่างจากข้าวเมล็ดสั้นที่รับประทานกันทั่วไปในญี่ปุ่น เนื่องจากข้าวเมล็ดยาวเช่นข้าวไทยเหมาะกับอาหารที่ผัดหรือปรุงรสมากกว่า เช่นข้าวผัด ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวต่อไปว่าข้าวไทยอาจจะโอเคสำหรับบางจาน แต่ฉันไม่คิดว่าจะใช้แทนข้าวญี่ปุ่นที่คุณมักจะกินได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ จะไปเดือดร้อนกินข้าวไม่ดีทำไม ซึ่งชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ มากล่าวว่า ฉันกินมันเมื่อนานมาแล้ว ตอนที่ข้าวขาดแคลน แต่มันแย่มาก จนฉันไม่อยากกินอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่าข้าวไทยมีลักษณะยาวๆและบางเหมือนแมลงจึงทนไม่ไหว แล้วก็มีชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับมาตอบกลับว่า มันมีรสชาติเหมือนแมลงเหมือนกัน ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับฉันไม่ต้องการมัน มันมีรสชาติไม่ดีแล้วก็มีชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับมาตอบกลับว่าฉันเห็นด้วย คนที่ถูกสัมภาษณ์เต็มไปด้วยความมั่นใจฉันบอกว่าคนไทยในญี่ปุ่นเป็นคนที่บริโภคมันแล้วก็มีอีกคนนะครับมาตอบกลับว่ามันมีวิธีการกินที่แตกต่างกัน วิธีการปรุงอาหารก็แตกต่างกันเช่นกันอร่อยได้เมื่อได้รับประทานแบบท้องถิ่น นอกจากนี้ยังเข้ากันได้ดีกับแกงอีกด้วยอย่างไรก็ตามผมคิดว่ามันไม่เหมาะที่จะทดแทนข้าวญี่ปุ่นอย่างแน่นอน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ข้าวไทยไม่เป็นที่นิยมและขายไม่ออกมาก่อน ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า อยากกินแต่ข้าวญี่ปุ่นเร็วๆนี้และข้าวใหม่ก็จะมีมาแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าไม่สามารถทดแทนข้าวญี่ปุ่นได้ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าบางคนไม่รู้หรอกว่าเมื่อก่อนข้าวขาดแคลนข้าวไทย ก็ถูกแพ็คขายแล้วก็ถูกโยนทิ้งไป ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าหลายสิบปีก่อนเมื่อข้าวขาดแคลนข้าวไทยก็เข้าสู่ตลาดแต่ก็มีเสียงบ่นว่าข้าวไทยนั้นไม่อร่อยในกรณีของข้าวไทยดูเหมือนว่าต้องใช้ความฉลาดในการปรุงอาหารบ้าง ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าว กันว่าข้าวหอมมะลิเป็นที่ชื่นชอบของนักเพาะกายเนื่องจากปริมาณโปรตีนสูง คอมเมนต์ต่อไปครับขออภัย ข้าวไทยรสชาติไม่ดีค่อนข้างจืดชืดไม่มีใครกินข้าวผัดได้ทุกวันหรอกนะ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวต่อไปอีกว่า ข้าวไทยและญี่ปุ่นรับประทานต่างกันจึงไม่สามารถนำมาใช้ทดแทนได้ คอมเมนต์ต่อไปครับก็อร่อยกับพอๆกับอาหารไทยแต่มันก็ไม่เข้ากับอาหารญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไปครับ ข้าวไทยจะอร่อยเมื่อทำเป็นข้าวผัด แล้วก็มีอีกคนนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า ฉันไม่ได้เกลียดข้าวผัดนะแต่ฉันกินแค่ไม่เกิน5ครั้งต่อเดือนฉันเบื่อง่าย คอมเมนต์ต่อไปนะครับมาบอกว่าเมื่อประมาณ30ปีที่แล้ว สมัยข้าวขาดแคลนข้าวไทยเป็นที่นิยมและผมลองชิมแล้วแต่ก็ไม่ถูกใจ ในขณะที่ชาวญี่ปุ่นท่านนี้นะครับมากล่าวว่า โดยส่วนตัวฉันชอบข้าวไทยค่อนข้างมากมีคุณภาพแตกต่างกับญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไปครับข้าวแคลิฟอร์เนียจะดีกว่าข้าวไทยถ้านำเข้ามาทดแทน คอมเมนต์ต่อไปครับ ข้าวสต็อกควรกระจายออกสู่ตลาดได้แล้ว ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าญี่ปุ่นความเป็นเลิศของข้าราชการที่บรรลุภารกิจตามที่สัญญาไว้ กับรัฐบาลต่างประเทศ ต่อไปครับ ใช้ได้กับเมนูแกงเท่านั้น ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า ฉันแน่ใจว่าคุณจะชอบข้าวเหนียวมากกว่าข้าวหอมมะลิ เพราะว่าข้าวไทยมันไม่เข้ากับเมนูอาหารในญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่าอร่อยนะ แต่ไม่คิดว่าจะกินคู่กับอาหารญี่ปุ่นได้นะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวถึงข้าวไทยอีกว่าข้าวไทยหุงไม่อร่อยเลย ต่อไปครับ ฉันเคยกินข้าวไทยตอนเมื่อขาดแคลนข้าว แต่มันไม่เหมาะกับคนญี่ปุ่น ไม่มีความเหนียวและความชุ่มชื่นแบบที่คนญี่ปุ่นชอบ ต่อไปครับ มีคนบอกว่าข้าวไทยได้รับความนิยมในญี่ปุ่นเนื่องมาจากเหตุผลทางวัฒนธรรม มันเป็นเพราะว่าข้าวที่ผลิตในประเทศนั้นไม่เพียงพอ อย่าทำผิดพลาดอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าข้าวไทยรสชาติไม่ดี ถ้าจะกินข้าวไทยก็หุงด้วยข้าวบาเล่เหนียวๆจะดีกว่า ต่อไปครับ วิธีการใช้ข้าวไทยและข้าวญี่ปุ่นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วิธีการปรุงอาหารก็แตกต่างกัน ข้าวไทยเข้ากันได้ดีกับผัดกะเพราและข้าวผัด แต่ไม่เข้ากันกับเครื่องเคียงญี่ปุ่น หลังจากอยู่เมืองไทยมา1สัปดาห์ ฉันก็เริ่มคิดถึงข้าวญี่ปุ่นแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ โดยส่วนตัวไม่ชอบข้าวไทย เนื่องจากไม่มีหม้อหุงข้าวสำหรับข้าวไทย จึงคิดว่ายากจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ ข้าวไทยล้มเหลวเมื่อ 30 ปีที่แล้ว เนื่องจากการขาดแคลนข้าวในญี่ปุ่น มีทั้งข้าวไทยและข้าวที่ผลิตในประเทศ แต่รสชาติก็แย่มากจนกินไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับมาบอกว่า ไม่ใช่ว่าข้าวไทยมีรสชาติแย่นะ แต่มันปรุงแตกต่างกันออกไป ฉันอยากให้เขียนวิธีการปรุงไว้บนถุงข้าวด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ คนที่บอกว่าข้าวไทยไม่อร่อย กลับพูดทั้งๆที่ไม่เคยกิน คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันอยากลองท้าทายกับข้าวไทยดู หวังว่าจะมีนำข้าวมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวๆนี้นะ ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่าเคยได้ยินมาว่าข้าวไทยใช้ผัดได้ดี แต่ไม่เหมาะกับเมนูญี่ปุ่น ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าฉันยอมกินขนมปังดีกว่า ออกไปกินข้าวแย่ๆจากที่อื่น ต่อไปครับ มันไม่อร่อยเลย ใช้แทนกันไม่ได้ เลยเปลี่ยนเป็นบะหมี่แทน ต่อไปครับ ฉันไม่ต้องการเพราะว่ามันไม่อร่อย คอมเมนต์ต่อไปครับ จะมีสักครั้งไหมที่ไม่เหลืออะไรนอกจากข้าวไทย ฉันมีลูกแล้วและมันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าฉันเคยกินข้าวไทยมาก่อน แต่เมื่อหุงแล้วรสชาติไม่อร่อย ฉันสามารถทำเมนูผัด หรือว่าอื่นๆได้ แต่ข้าวญี่ปุ่นเหมาะกับรสนิยมของฉันจริงๆ ซึ่งท่านนี้นะครับก็กล่าวว่าคราวนี้ฉันก็อยากกินข้าวไทยอร่อยๆ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของชาวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งท่านนี้มากล่าวว่าฉันไม่เคยกินข้าวไทย ครั้งนี้เลยลังเลนิดหน่อย ครับ นี่เป็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นนะครับ หลังจากที่สื่อญี่ปุ่นนะครับได้ทำข่าวไปแบบนี้นะครับ ว่าลองนำข้าวไทยนะครับมาทดแทนข้าวญี่ปุ่นดูนะครับ เพื่อนๆนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้กัน สวัสดีครับ